ค่ะปีใหม่นี้มินก็ขอให้แฟนๆรายการดาวกระจายมีความสุขมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็ร่ำๆรวยๆด้วยค่ะ
ผมขอให้มีความสุขมากๆขอให้ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาครับผมแต่ที่สำคัญนะครับ แข็งแรงครับผม
ก่อนจะไปอารมณ์ดีกับสะเก็ดดาว มีข่าวเด็ดข่าวนี้มากระจายค่ะ
หลังจากแยกวงกันไปนาน 10 กว่าปี วันก่อนวง UHT อดีตบอยแบนด์ขวัญใจวัยรุ่นยุค 90 ก็กลับมารวมตัวกันเฉพาะกิจเกือบครบ ไม่ว่าจะเป็นกัปตัน เปปเปอร์ เอกกี้ อัลเบิร์ต และเต็มวุฒิสิทธิ์ ขาดก็แต่ไก่เอกภพที่ติดภารกิจ แต่ในปีหน้าทั้งวง confirm ว่าจะได้เห็นทั้ง 6 คนอีกครั้งอย่างแน่นอนบนเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ค่ะ
ก็ปีหน้าแน่นอนเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่เราได้พูดคุยกับ A-Time Showbiz ไว้ แน่นอนก็อย่างที่ทราบข่าวกันแต่ว่าอยากจะให้เขา confirm แล้วก็แถลงข่าวดีกว่า แต่ว่าถามพวกเราว่าเรารวมตัวกันแล้วครับ
คือเราหายกันไปนานนะครับ ต้องกลับมาลองซ้อมอะไรมันทุกอย่างผมว่ามันจะเข้าที่เข้าทางเร็ว แต่ว่าก็นี่แหละ เพื่อนได้กลับมาเจอกันก็ผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับพวกเราแล้วล่ะ
ไม่แต่ว่าเวลาพี่เอกมาอยู่วง UHT เนี่ยพี่เอกต้องกลับมา look เดิม
ถูก
ต้องกลับมา look เดิม
ไหวไหมคุณเลยเป็นคนมีกาลเทศะตามงาน แต่มีอาจจะมีหลุดบ้างอะไรบ้าง
ผมก็กลัวที่คุณหลุดนี่แหละผมก็กลัวที่คุณหลุดนี่แหละ
ได้เวลาฟินส่งท้ายกับช่วงประจำอลอเล่นขำๆสะเก็ดดาว
สะเก็ดดาววันนี้เก็บมาจากงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตหม่ำเท่งโหน่งเฟสติวัลงานเนี้ยว้าวจริงๆค่ะ เพราะอะไรต้องไปดูที่ชุดของพี่หม่ำ
ทำไมพวกไม่แต่งตัวกันคนเดียวทำไมพวกไม่แต่งตัวกันคนเดียว
เขาบอกว่าให้แต่งตัวธรรมดาให้เกียรติสื่อมวลชนเอาสวยงามพอ
จริงๆเมื่อก่อนหนูเห็นพี่แต่งเพราะว่าบอกลูกยังเรียนอยู่นี่ลูกจบแล้วพี่ก็ยังเป็นอยู่อย่างนี้นี่ลูกจบแล้วพี่ก็ยังเป็นอยู่อย่างนี้
มันเป็น
และทุกคนกลัวว่าพี่หม่ำจะอายก็เลยช่วยหาผ้าขาวม้ามาบังให้
ไหนไหนไหนแล้วให้มันเป็นแบบนี้แหละ ไม่ได้ไม่ได้โอ้เดี๋ยวต้องถ่ายรูปถ่ายอะไรด้วย
อายเขา
อายเขา ไม่อายแล้ว
มั่นใจขึ้นเยอะเลยมั่นใจขึ้นเยอะเลยกู เฮ้ยขอบใจมากหนุ่มนะขอบใจมาก อย่างนี้ก็ไม่อายดิ
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากคาริมาแบรนด์แล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้